น้องเพชรน้อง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 เพชร น้อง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 เพชร น้องเพชรน้อง
อันไหนได้ขนมอะไรครับ น้องเพชรได้ขนมอะไรครับ อันนี้ก้อนที่สองแล้วครับใช่ไหม
โดนัทโดนัทโดนัท
โอ้เดี๋ยวก่อนที่
โดนัท
โอโดนัทนะโอโดนัทนะปู่ไม่รู้จักนะ มันคือขนมมีรูนะ มันอันนี้พี่การได้อะไรครับเนี่ย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่มันมีอะไรนี่มีแตงกวา มีน้ำซุป แล้วก็มีข้าวมันไก่ กล่องละเท่าไหร่นะครับ
20 บาท
กล่องละ20 บาทอิ่มพอดีใช่ไหม ครับอันไหนจะอิ่มพอดีเลยเพราะว่าอันไหนท้องเล็ก แต่น้องเพชรนี่โดนัทไปกี่ก้อนแล้วครับเนี่ย
สองก้อน
สองก้อนแล้ว โอ้โหมันอร่อยอะไรอย่างนี้โอ้โหเนี่ยอันนี้ขนมปังหนึ่งถุง โดนัทเอามากี่ลูก
ไส้กรอกด้วย
โอ้โห นี่แล้วก็มีขนมชั้นขนมไข่อะไรไข่นกกระทานะ
ไข่เต่า
ไข่เต่าโอ้โหปู่ไม่รู้จัก <laughs> โอ้โห นี่ ว้าวน่าอร่อยอะไรอย่างนี้โอ้โห อ๋อมันอร่อยมากเลย โอ้โหอร่อยมากเลยน้องเพนนะ อ่ะอ้ำ กึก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 เฮ้ย มันช่างอร่อยมากเลยตอนเย็นนี้เนี่ยอนายตื่นนอนมาก็อาย่าก็ไปตลาดนัด พอไปตลาดนัดอาย่าก็ซื้อ ขนมโดนัทมาหนึ่งถุง หนึ่งถุงได้กี่อันครับเมื่อกี้สี่อันนะ
หนึ่งอัน
หนึ่งได้สองอันนะโอ้โห อันนี้ก้อนที่สองแล้ว
ที่สอง
ก้อนที่สองอันนี้
ที่ห้า
พี่กันก็ข้าวได้กินนิดเดียวเองมันจะหมดง่ายไหมเนี่ย
หมดง่าย
หมดง่ายเคี้ยวไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โห โอ้อาย่าว่ากินอย่างนี้เรื่อยๆไป2 ทุ่มก็หมดเลย <laughs> นะอาย่าเตรียมนี่แหละอาย่าเตรียมน้ำมาให้หลานๆถ้าใคร ติดคอก็อาย่าก็อันนี้พี่กันนะครับโอ้นี่ครับโอ้โห แบ่งน้องบ้างแบ่งน้องบ้างครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอวัลตินครับมันเป็นน้ำนี่เฉยๆไม่ต้องเอาขนมโดนัทจิ้มครับ
เดี๋ยวก็ไป
มันลื่นคอจริงๆเลย อ่ะ
เอาเขาทำไมขนม เอาบอกให้ทำไมโอวัลตินหรือกาแฟต้องกินกับขนมปัง
ก็มันเป็นของคู่กันอย่างนั้นแหละ ไม่รู้ใครพากินอย่างนี้หรอกแล้วก็กินกิน เพราะว่าขนมปังกับกาแฟขนมปังกับโอวัลตินมันเหมาะเหม็งกันมากเลยนะครับ มันกินแล้วมันอร่อยอร่อยแล้วมันก็มีสุขภาพแข็งแรง
โอวัลตินสมาร์ทแล้วก็น้ำเพชร
ครับ พี่กันนานพี่กันกินอันนี้ละ กินแตงกวาแล้ว น้องเพชร น้องเพชรอิ่มหรือยังครับ นี่หมดไปเกือบหนึ่งก้อนแล้วนะ นี่ก้อนที่สองได้กัดมุมนิดเดียวเองน่าจะอิ่มแล้วแหละ
อ้าว ไม่โดน
โอ้โห วันนี้ลองเพนวันลาภปากเลยวันนี้ เพราะว่ามันเป็นวันตลาดนัดของหมู่บ้านเรา
น้ำพริกอยู่ตรงนี้
น้ำพริกอยู่ตรงนี้ โอ้ มันหกตัวครับนี่ มันหกครับ อย่าใกล้นะ เพราะว่าเราเทใส่จานแล้วนี่ โอ้โห
เอาน้องเพชรเลย
โอ้ นั่น ว้า นั่น อาแม่ไม่รู้ว่าย่าซื้อ อาแม่ก็มาอีกหนึ่งตะกร้าอีก
ไหน สองตัว
เออ อาแม่ก็มาอีกหนึ่งตะกร้าอีกแล้ว โอ้ น้องเพนวันนี้ขี้แตกอีกเลย ขี้แตก เออ กินได้เยอะ นี่กินเยอะแล้วนี่ กินโดนัทไปอีก เกือบหมดเกือบหนึ่งแล้วเนี่ย ข้าวก้อนที่สองกัดได้นิดเดียวเองนี่ โอ้ รับรองเลย กินเยอะ ขี้แตก นี่ นี่ นี่มันไก่ นู่ อาย่าก็มันไก่ อาแม่มาก็มันไก่อีกแล้วนี่ โอ้โห อันนี้เออะไร กินนี่เนี่ย <laughs> กินมาแล้ว โอ้โห นั่น พี่กันไปเล่นอะไรครับ ไปเล่นไดโนเสาร์แล้วนะ โอ้โห ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบายครับ แค่นี้ครับ